กระแสด่วนที่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังโลกในเวลานี้ คงหนีไม่พ้นประเด็น โค้ชใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กลับมาเป็นหัวข้อร้อนแรงอีกครั้ง หลังผลงานในสนามไม่เป็นไปตามความคาดหวังของแฟนบอลทั่วโลก ชื่อของกุนซือระดับตำนานถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างหนัก และหนึ่งในนั้นคือซีเนดีน ซีดานชายผู้ถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆในการเข้ามากุมบังเหียนปีศาจแดง พร้อมการถกเถียงวิเคราะห์วิจารณ์จากกูรูลูกหนังแฟนบอลและสื่อดังมากมายรวมถึงมุมมองสไตล์ แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ที่แฟนชาวไทยคุ้นเคย ซึ่งทำให้ประเด็นนี้ยิ่งร้อนแรงและน่าติดตามแบบหยุดไม่อยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ไม่ใช่ทีมที่ขาดทรัพยากรหรือขาดนักเตะฝีเท้าดี แต่สิ่งที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดคือ ทิศทาง และตัวตนของทีม หลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาหลายรายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ละยุคมีแนวคิดแตกต่างกันบางช่วงเน้นเกมรุกบางช่วงเน้นความรัดกุมบางช่วงพยายามสร้างทีมระยะยาวแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่ต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ปีศาจแดงขาดหายไป และนั่นคือเหตุผลที่ชื่อของกุนซือระดับแชมป์อย่างซีดาน ถูกพูดถึงอย่างจริงจังเพราะเขาคือคนที่เคยพาทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดมาแล้ว ซีเนดีน ซีดานไม่ได้เป็นเพียงอดีตนักเตะระดับตำนาน แต่ในบทบาทผู้จัดการทีมเขาสร้างผลงานที่ยากจะมีใครมองข้าม การคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัยติดต่อกันคือสิ่งที่แทบไม่มีใครทำได้ในยุคฟุตบอลสมัยใหม่ นั่นสะท้อนถึงความสามารถในการจัดการทีม การอ่านเกมและการรับมือกับความกดดันในเกมใหญ่ๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมแฟนแมนยูจำนวนไม่น้อยจึงมองว่า นี่แหละคือโปรไฟล์ที่เหมาะสมกับทีมที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและแรงกดดันระดับโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญคือซีดานเหมาะกับแมนยูจริงหรือไม่ ฟุตบอลอังกฤษแตกต่างจากลาลิก้าอย่างชัดเจน ความเร็วความเข้มข้นและแท็กติกที่หลากหลายทำให้พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ขึ้นชื่อว่ายากที่สุดในโลก การจะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่มีชื่อเสียงหรือประสบการณ์แชมป์เท่านั้น แต่ต้องเข้าใจวัฒนธรรมฟุตบอลอังกฤษ เข้าใจห้องแต่งตัวที่เต็มไปด้วยนักเตะจากหลากหลายเชื้อชาติ และต้องรับมือกับสื่อที่กดดันตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้เองที่หลายคนยังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับซีดาน ในมุมมองเชิงแท็กติกซีดานเป็นโค้ชที่ยืดหยุ่นเขาไม่ยึดติดกับระบบเดียวตายตัว สามารถปรับแผนตามคุณภาพนักเตะที่มีอยู่ได้ จุดเด่นคือการบริหารซูเปอร์สตาร์ การทำให้นักเตะระดับโลกเล่นร่วมกันได้โดยไม่เกิดปัญหาอีโก้ ซึ่งเป็นสิ่งที่แมนยูขาดหายไปในบางช่วงที่ผ่านมา ห้องแต่งตัวปีศาจแดงเต็มไปด้วยนักเตะชื่อดัง ค่าเหนื่อยสูงและความคาดหวังมหาศาลหากโค้ชไม่สามารถควบคุมบรรยากาศในทีมได้ ก็ยากที่จะสร้างผลงานระยะยาว อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ ภาษาและการสื่อสารซีดานไม่ถนัดภาษาอังกฤษในระดับลึกเหมือนโค้ชบางราย นี่คือข้อกังวลที่แฟนบอลหยิบยกขึ้นมา เพราะพรีเมียร์ลีกคือโลโก้ขององค์การสื่อสารทั้งในและนอกสนาม แต่ในอีกมุมหนึ่งฟุตบอลคือภาษาสากลและซีดานก็เคยทำงานกับนักเตะจากหลายประเทศมาแล้ว การมีทีมงานที่แข็งแกร่งอาจช่วยลดจุดอ่อนตรงนี้ได้ หากสโมสรสนับสนุนอย่างจริงจัง เมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จสูงสุดในยุคที่มีผู้จัดการทีมที่มีอำนาจเต็มและมีคาแรคเตอร์ชัดเจน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คือภาพจำของความยิ่งใหญ่การตัดสินใจเด็ดขาดและการสร้างวัฒนธรรมผู้ชนะซีดานเองก็มีคาแรคเตอร์นิ่งสุขุมแต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาดในยามจำเป็น นี่อาจเป็นสิ่งที่แฟนบอลบางส่วนรู้สึกว่า คล้ายกับผู้นำที่แมนยูกำลังตามหา แต่ก็ไม่ใช่แค่ซีดานเพียงคนเดียวที่ถูกพูดถึง รายชื่อโค้ชระดับท็อปยังมีอีกหลายคน ทั้งโค้ชสายแท็กติกจากโค้ชสายพัฒนาเยาวชนหรือโค้ชที่คุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว คำถาม ใครดีที่สุด จึงไม่ใช่คำถามที่มีคำตอบตายตัว เพราะมันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของบอร์ดบริหาร ว่าต้องการผลลัพธ์แบบไหนต้องการแชมป์ทันทีหรือยอมแลกกับการสร้างทีมระยะยาว ในสไตล์การวิเคราะห์แบบแตงโมลงปิยพงษ์ยิงมุมมองที่น่าสนใจคือแมนยูต้องเลือกโค้ชที่เหมาะกับนักเตะที่มี ไม่ใช่เลือกเพราะชื่อเสียงอย่างเดียว ต่อให้เป็นโค้ชระดับโลกหากแนวคิดไม่เข้ากับขุมกำลังในทีม ก็ยากจะประสบความสำเร็จการเปลี่ยนโค้ชบ่อยครั้งในอดีตทำให้แมนยูเสียเวลา เสียทรัพยากรและเสียความต่อเนื่องหากครั้งนี้เลือกผิดอีกผลกระทบอาจยาวนานกว่าที่คิด อีกประเด็นที่ไม่อาจมองข้ามคือตลาดซื้อขายนักเตะ หากซีดานเข้ามาคุมทีมเขาจะได้รับอิสระในการเลือกนักเตะมากน้อยแค่ไหน เขาจะดึงผู้เล่นสไตล์ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหรือไม่ หรือจะเชื่อมั่นในขุมกำลังปัจจุบันแล้วค่อยๆ ปรับจูนนี่คือคำถามที่แฟนบอลอยากรู้เพราะการเสริมทัพคือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทีมให้กลับมาลุ้นแชมป์อย่างแท้จริง เสียงจากแฟนบอลทั่วโลกแบ่งออกเป็นหลายฝ่าย บางคนตื่นเต้นกับชื่อของซีดานมองว่านี่คือโอกาสครั้งใหญ่ที่จะพาแมนยูกลับสู่จุดสูงสุด บางคนกลับกังวลว่าความสำเร็จในลาลิก้าอาจไม่สามารถถ่ายโอนมายังพรีเมียร์ลีกได้ง่ายๆ ขณะที่อีกกลุ่มมองว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นโค้ชหากโครงสร้างสโมสรยังไม่ชัดเจน ปัญหาก็จะวนลูปซ้ำเดิม สุดท้ายแล้วประเด็นโค้ชใหม่แมนยูไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคลแต่คือภาพสะท้อนของทิศทางสโมสรในอนาคต ซีดานอาจเป็นตัวเต็งในสายตาสื่อและแฟนบอล แต่การตัดสินใจจริงอยู่ที่บอร์ดบริหาร และผลลัพธ์จะพิสูจน์ทุกอย่างในสนาม หากเลือกถูกแมนยูอาจกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ แต่หากเลือกพลาดเสียงวิจารณ์จะดังยิ่งกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่ข่าวนี้ถูกเรียกว่า ด่วน และยังคงเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตาอย่างใกล้ชิดทุกวินาที